ท่านสาธุชนุทธบริษัททั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้จเจริญสมาทานในกรรมฐานสมาทา,า,า,านสินแล้วต่อไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายนละพยายามรวบรวมกำลังใจของท่านเช่นเดียวกับพระอุอติกาเทรีที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าท่านพระหุปติกาเทรีท่านตัดสินใจยังไงเว่าท่านเหว่าชีวิตร่างกายไม่ใช่ของท่านทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของท่านบุตรทิจาทั้งหลายไม่ใช่ของท่านเวลานี้สิ่งที่ท่านต้องการมีอย่างเดียวคือสมณธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราด้วยจะไม่ยึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยถ้าอารมณ์จิตของเราไม่ยึดถือทุกอย่างอย่างนี้ท่านเรียกว่าปะารหัน แล้วก็มันขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงพยายามทําไปวันเล็กวันน้อยค่อยๆปลดไปเมื่อปลดบ่อยก็สามารถจะตัดได้อย่างพระหุปุตติกาเทรี <c oughs> ตั้งนี้ถีงองค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าน้ำตกสมาธิะะยาทน้อย,อยแต่ว่าตกไม่ขาดสายก็สามารถทำพระจนะใหญ่ๆใ,ให้เต็มได้ชั้นใด แม้แต่ธรรมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สนดาก็เ,าเช่นเดียวกันปฏิบัติทุกวันปฏิวัติบ่อยๆละปเจเเล็กและปฏิน้อยไม่ใชามันก็หมดสำหรับวันนี้จะนำอับธรรมคำสั่งสงายขององค์สมเด็จพระบรมสุคตในกรรมฐานสี่สิบเฉพาะในอนุสติสิบราการวันนี้จะว่าทิ้งจาคานุสติกรรมฐาน เวอร์ฆรา่ิแล้วศีลานุสติผ่านมาแล้วนี่ว่าก,กันท้งจาคานุสติกรรมาทันขอ,อทุกท่านโปดรดทราบว่าที่ทศยิบพูดนี้พูดในแนวของการปฏิบัติ <c oughs> ไม่ใช่พูดในแนวของปริยัติคำว่าปริยัติคือการเร่าเรียนเพื่อรู้แต่นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรคล องสมเด็จพระทศพลบรมสัสดาทรงแนะนำให้บรรดาท่านุทธบริษัทธาหลายโดยทุนนาให้มีทานการบริจาคยาคะแล้วบริจาคเก็เสียสละ <c oughs> ได้ความจริงสำหรับเรื่องจาคขานนี้พระบาทสมเด็จหัวองค์ปัจจุบันกระเจการที่เก้าทรงมีพระราชปรรบมา ว่าคำการมีจาคะตัวเดียวนี่สามารถปนิพานได้และพระองค์ก็ทรงวินิจฉัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละแปลว่าจิตใจย,ยังหน่วงเหนียวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมากต้องมีกำลังใจเราแรงต้องดึงหนัก <c oughs> อย่างนี้ถือว่ายังไกลต่อมาผลถ้าตัดคำว่าเสียออก เหลือแต่สละอย่างเดียวอย่างนี้สนแสดงว่ากําลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่คือคำว่าสละถ้าเอาตัวสอออกเสีง่งตัวเหลือแต่คำว่าละตัวเดียวได้แก่หลักผลนี่พระราชาพนิชัยครบพระบาทสมเด็จทีเ่หัวนี่ะบรรดาแต่พระบุิรสัาน์หลายจงยึดถือเพื่อนเครื่องประพฤติธปฏิบัติ าะว่าพระองค์มีพระราชบัณฑิติใช้ตรงตามจุดของพระอริยะเจ้าคนดีแต่ว่าเขาจะกคิดว่าอาจจะมาไปยกย่องพระบาทสมุต็พระบาทสมเด็จเจ้าอ่หเป็นพระอริยะเจ้าเขาอีกนะฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจหรือว่าไม่ใช่ยกย่องท่านท่านจะเป็นพระอริยะเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าท่านวินิจัยตรงกับอารมณ์ของพระอริยเจ้าพอดีเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำละกันตัวเดียวเท่านั้นนี่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่าถ้าลงละได้จาระตัวนี้่าเป็นเครื่องทำลายโลภะึ่งเปร่าเงาเขาที่เละเป็นตัวสำคัญถ้ายังใช้คำเสียสละ แสดงว่ายังมีความเสียดายอยู่มากถ้าอารมณ์จิตยังมีความเสื่อใดในการเกือกเกเ้อกูลซึ่งกันและกันเสียดายทรัพย์สินจะให้มากก็เกรงไปว่าจะหมดเปลืองบางทีจะให้น้อยก็าอายชาวบ้านจิตใจมันก็วาวุ่นอย่างนี้แสดงว่ากินเลสอยัางท่วมหัวหั่นเลยสิสกยิ่งหากว่ามีจิตสภาพกอบโกย โดยไร้ประโยชน์หมาความมันไม่ตรงกับสภาวะของเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติมีการกอบโกยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวแทนที่จยาสละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้นไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสน,นักปฏิบัตเิเโ้ยกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเน ที่มีคำว่านิพานสสะสจิกิริยายะเ,าะ,ะเอตังกาสาวังเรตวาเป็นแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับข้ากาสวาวาพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานหรือว่านักปฏิบัติกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจรแปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความเร็เสริ คำว่าเสียสละจงอย่ามีในจิตคำว่าสละก็จงอย่ามีในจิตจงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าละ <c oughs> เป็นอันว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมดเราจะละทุกสิ่งทุกอย่างที่หมดแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องทึงเราเราก็ละ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราก็ละได้เข้ามาละในที่นี้ก็ไม่ได้ไม้คว่าทำลายร่างกายทิ้งไปทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไปที่ทรัพย์สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตากรรมฐานนิยมไม่ถูกอารมณ์ละของเราคือไม้คว้าละที่เราจะไม่ผูกพัน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทคุตการิกายว่ากระจายออกและจะรวมเขา้านี่หมายความว่าเรามาละอะไรกันดีในที่นี้เราก็ละทรัพย์สินเราไม่เมาในทรัพย์สินที่เพส่งได้มาแต่ว่าถ้าเยาวราเรายังต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหา หากินตามหน้าที่เพราะร่างกายมันต้องการจะกินร่างกายมันต้องการจะนุ่งจะหม่มร่างกายมันจําจะต้องใช้หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบำรุงเลี้ยมันเพื่อต้องการเอามันไว้เป็นพานะสําหรับที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแต่เระมนีหวังจะหามาเพื่อความร่ํารวยเพื่อการสะสม แล้วไริหามาได้ความละโมบโลกมากไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกหรือที่เรียกว่าพระโยคาวาจรคำว่าพระโยคาวาจรนี้หมาวยถึงว่าท่านปฏิบูตปฏิบัติเพื่อประสูดาปฏิมักพอถึงประสูดาปฏิมักแล้วท่านเรียกว่าประสูดาปฏิมัก กำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าพโยคาวจรกำลังจยกก้าวเข้าไปใกล้พระนิพพานเข้าไปเมื่อทาอารมณ์เยื่อใยในทรัพย์สินยังมีอยู่อารมณ์เยื่อใยในชีวิตมีอยู่เกินไปยังมีความเยื่อใยในบุคคลที่เเื่งทิ้งกันเกินไปอย่างนี้เชี่ยวยังมียางเหนียวคือกิเลสติดใจอยู่ใช้ไม่ได้ดั้นควรจะทำอารมณ์ใจยังไง ก็ถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างทำหน้าที่นั้นให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าให้บกพร่องเพราะว่าหน้าที่ที่ทํานั้นถือว่าทําตามปกติที่มีหน้าที่อยู่เช่นนั้นเราไม่มีความเยื่อใหญ่อะไรก็ถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานําไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจําเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหา หามาเพียงพอกับแต่ภาพคือไม่ด้เกี่ยวกต่กายให้เหนื่อยยากเกินไป <c oughs> ไม่ละโมบโลบมากเกินไปหาเมื่อเพื่อกินหาเมื่อเพื่อใจหามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลในตระกูลหามาเพื่อเกื้อกูลกับบุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชาแต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินเรื่องไยเหล่านั้น คิดว่าทรัพย์สินนั่น,นหลายเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไปเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ในชีวิตนี้ก็ดีถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วก็ดีถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้มันก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ เวลาที่เราตายไปแล้วแล้วก็นําไปไม่ได้อย่างนี้เพราะนั้นว่ารมในตอนนี้ที่ว่าเราละอาการอย่างนี้เสียเราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดและก็มีความรู้สึกว่าเสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าจะมีชีวิตตินซีมาเพื่อมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสมหรับเรา การที่เราจะไม่มีชีวิตดินรีมาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้นั่นก็คือหมายความว่าเขาวคนิพานเขาทํากันยังไงแล้วก็มานั่งพิจรารณาพราะธรรมคําสั่งสอนข็งองสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่อย่าลืมนะว่าเราแม้กันเท่านั้นนะ <c oughs> ไม่ใช่มานั่งจ,จ,จ,จงําจีจํชัยจนกระทั่งท่านจะได้มรลุมาคผล ดูคำสั่งสอนเขาออกสมเด็จพระทศกคนท่านสอนทีดนิสเดนิยเขาก็มัลโลมาผลกันนี่สําหรับคนดีถ้าสําหรับคนเลวแล้วก็ยังะเทวัตก,กอบโกยให้เท่าไรทั้งก็นลงอาวจีมหานรก<ม>นี่เราพูดกันพ่นละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมันโดยชอบทำเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภตามนี้ ต่การหามาได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดการตลอด,ลอดสมัยมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแน่นี่แปรลมของจาคะในข้อน,นี้ดิขรแนี้ไว้แค่นี้นะตอนนี้นะกบุญนั่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสอนธรรมจ่าคะตัดแท้แค่ตัวละตัวเดียว คำละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราใจจิตของเราจะต้องไม่มีคำเสียสละหรือไม่มีคำส,สละตามพระราชนิชัยใช้บำบาดสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงนิชัยมาได้สามชั้นแ,แต่แต่ละชั้นระรงค์ก็ทรงอธิบายไ้ว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเยื่อใยอยู่มากจะมีความโลภมากสละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่ก็จะมีความเสียดาย ถ้าละแค่ตัวเดียวไม่มีความเสียดายหมดเรื่องกันนี่ถ้าเราละแต่วัตถุเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง <c oughs> อารมณ์ของเราไม่ติดในลาบสการะทั้งหมดไม่มีความยือใหญ่ในลาบสิการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่อการหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จต้นสัมมาสัพพะเจ้ามาริสุตนตมิ ถ้าหามาด้วยการสุจริตธรรมพระองค์ทรงสันเสริญแล้วก็อย่าไปนั่งตำหนิชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาที่หากินกันเปนยังคำบป็นยัางคำว่าเจ้านี่โลภโมโทสังเกินไปที่หม่ได้ไม่รู้สึกว่าตัวจะตายตัวจะแก่มาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นเร็วมากเขาต้องหากินตามนาที่เราก็หากินตามนาที่ตามภาวะของเราจะมี แต่ว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกันลบโมโทสันไม่ใช่ภาระของตัวนี่เร็วจัดเพราะว่าไม่ใช่พุทธสาวกมานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่จะละได้กำลังใจมันละอะไรได้บ้างเพราะทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตความโลเป็นกิเลสเย็น สร้างความชื่นคิดให้ปรากฏกับบุคคลพ้ได้มาพ้ได้ทรัพย์สินมันแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอ๋หนอนี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีภานะมากเรามีบริวารมากนี่มันเป็นกินเลสตัวเย็นถ้าเป็นไฟก็ไฟเยินถ้าถูกตีก็เหมือนกถูกตีด้วยไม่นวมซึ่งกว่าจะรู้สึกตัวก็ดูแหลกไปหมดแล้ว ไฟเย็นๆเนี่ยกว่าจะรู้สึกร้อนมันก็ไหมไปหมดตัวตัวก็ตายไปแล้วนี่ต้องระวัง <c oughs> มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตายทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ผู้่าตาทวดของเราสร้างไว้เป็นมรดกตกทอดท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็ต่าง,าต,างตายไปหมดแล้วไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นําไปด้วยแม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้นําไปฉะนั้นร่างกายก็ดีทรัพย์สมบัติคนดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวกันทรัพย์สมบัติสิ่งที่ส่วนที่สําคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัติในแก่ร่างกายทรัพย์สมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมากฉะนั้นในเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากจิต จิตใจไม่มีการหลงเหนียวในทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำละตัวเดียวตามที่พระบาทสมเด็จเจ้อหวทงมีพระราชมีใช้มาเราก็ต้องหันมาละอัตาภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจาค่าตัวนี้ตัวเดียวเป็นอาารสบายแล้เป็นตัวตรงเสียด้วยเราก็มาละเสียหมดละโลภความโลภเสียได้แล้วแล้วก็มานั่งละความโกรธ ความโกรธละตรงไหนล่ะก็มีอารมณ์ให้อภัยแกบุคคลผู้ผิดแต่ถ้านี้เว้นมเว้นไว้แต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดวินัยผิดกฎหมายอันนี้ให้อภัยไม่ได้เพราะพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัยเพราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับข้อหมู่คณะจําเป็นจะต้องปปะพฤติปฏิบัติคนที่ละเมิดระเบียบละเมิดวินัยละเมิดกฎหมายเขาไม่เรียกว่มาคนดี คนประเภทนี้ให้อาภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ตามระเบียบแต่คนดีนี่เขาไม่ไม่ละเมิดระเบียบวินัยเลยไม่ละเมิดกฎข้อบังคับต่นนี้มาถึงว่าการให้อาภัยกับคนที่มีความผิดกฎหมายความว่าเขาหลงผิดคิดไปว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีซึ่งไม่เป็นการทำลายระเบียบไม่เป็นการทำลายวินัยไม่เป็นการทำลายกฎหมาย แต่ได้ว่ามีกำลังใจคิดพลาดไปบางทีสิ่งนี้มันเป็นความชั่วเป็นปัใจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไปเขาก็พูดผิดไปบ้างทำผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษโกรธคือยงแค่ไม่ถือโทษโกรธเองก็ยังไม่พอเราก็ให้อภัยเเลยเราคิดว่านี่เขาทำไปเพราะการรู้เท่าไม่ถึงการถ้าเขารู้ว่าอาการอย่างนี้มันเลว เขาก็คงไม่ทําเช่นเดียกับเราที่เราทําอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่างน้าตัดสินใจทําอย่างนั้นเพราะเราคิดว่ามันดีแต่คิดถึงอารมณ์นี้ล้วก็คนรให้อภัยแต่เขาผ็้มีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบภินในแล้วก็กฎหมายอันนี้ต้องว่ากัไปตามระเบียบ เราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขขบวนคนร่วมกันเป็นส่วนมากนี่แป้วแกต,ตัวนี้ถือว่าเป็นพรมิหารสีตัวใหญ่ได้เป็นตัวตัดความโกรธเมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วล้วก็บรละความโกรธอีกตัวให้อภัยนี่เรียกวันละความโกรธใจมันก็เป็นสุขความโกรธนี่เป็นกิเลสตัวร้อน ทำให้เรารอยง่ายเราละมันแส็งว่ามัร้อนอยากมากๆก็ไม่มักก็ไม่ก็ไม่ร้อนตอนนี้มันละอีกตัวหนึ่งละความหลงห <c oughs> ลงตรงไหนหลงคิดว่าแต่ภาพร่างกายคือกันห้าเดีย๋ยวผมพูดสักนิดหนึ่งพอเดี๋ยวบรดบรดาบรรดาศาสตราจารย์หลายจะหาว่าแหมมายึดบาลีซะเลยกันห้าก็ได้แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณคือตัวเราเดียว ต่อไปไม่พูดกันได้อีกพูดทั้งตัวเราดีกว่าเข้าใจง่าย <c oughs> เพือนพูดอย่างนี้แต่ก็ยากโยมพูดเท่าไปนั่งคิดปวดหัวตายาร่างกายของเรานี่แหละมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างมันมีกี่อย่างก็ช่างเราจะไม่หลงในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่มันจะดีอยู่จะไม่ปวยไข้ไม่สบาย เราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไว้เสมอตัดตัวหลงนะว่าร่างกายนี้ประกอบก้ัยอะไรประกอบก็ได้ธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันประคับแรรคองเข้ามาเป็นกายในเมื่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหมท่านบอกว่าร่างกายเป็นอนิจังเป็นของไม่เที่ยงจริงไหม มองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยจะมานั่งจำจีจำใจเกินไปีไม่เอาใช้ปัญญาสิบ้างถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แก่เที่ยงแล้วก็ไม่ป่ยเที่ยงแล้วก็ไม่ตายนี่พวกกันแค่นี้พอมันไม่เที่ยงถ้ามันไม่เที่ยงเธอไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันขึ้นไปมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ เราคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันไม่เกิดเป็นความสุขและความทุกข์คิดว่าจะไม่ตายแต่มันเอิญอความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆถ้าอม่าหความหลงว่าจะไม่ตายเมื่อความตายมันคืบคลานเข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขและเป็นทุกข์นั่งและกับเองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก่อนแล้วไปไม่ได้ห่วงใยใครแนะนําให้เท่านี้เพราะไม่มีค่าจ้างรางวัล ถึงแม้จะมีค่าจ้างรางวัลก็ไม่เอาเป็นนั่งจำจีจำช้แกับคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าแต่คนไหนก็ตามถ้ามีวิสัยเป็นเครือพันธุ์ของพระเทวทัตแล้วก็สอนเท่าไรก็ไม่ได้เรื่องถ้าเป็นเครือพันธุ์ขององค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้าสกิดนิดหนึ่งก็เป็นอารานดูตัวอย่างท่านพระอุปติกาเทรีท่านรับฟังอะไรบ้าง ถ้าท่านเป็นเป็นว่าอรหันได้บทวันเดียวเท่านั้นเป็นอรหันเลยเพราะว่าใช้กําลังใจอะไรเพราะใช้กําลังใจว่าร่างกายเขาที่ประกอบด้วยธาตุสี่มันไม่มีการทรงตัวมันไม่มีการทรงตัวมันแก่ไปทุกวันแล้วมันก็คลายเข้าไปหาความตายในที่สุดมันก็ตายยึดถือมันไว้ก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธรรมดาก็มันเป็นอย่างนั้นเอาใจของเราเข้าไปยอมรับรับถือกฎธรรมดาเสีย วันโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงจะเป็นคนกคน็ดีจะเป็นสัตว์กนดีจะเป็นวัตถุคนดีไม่มีอะไรเที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละประยุทธ์มันเข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ถ้าใจเราละสิละละวร่างกายเนี่ยไม่ช้ามก็พังไอ้เรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไปทุกวันว่าวันนี้ตื่นนอนขึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เราจะได้นอนหลับหรือเปล่ามันทร,รนาบปณญญาตายสวันนี้ <c oughs> ล้วต้องคิดไ่าอย่างนี้เสมอเมื่อคิดอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อไปเมา่อารม์งก็คิดต่อไปว่าถ้าเราขืนทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ทุกข์มันมาจากไหนทุกข์มันมาจากตัณหาตัณหาคือความอยากอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่ อย่าเจะโกรธอย่ากจะวิข้าดเขิงค่าทำลายล้าวบคนอื่นอย่ากใช้ร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตายไม่อยากจะพัดพรากคนที่รักของที่รักของเราไปร้องความไม่อยากตายีต้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสียยอมรับกระเสตามความเป็นจริงว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้ร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุธาตุต่างๆก็ตาม เมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีการเสื่อมไปในแทมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเหตุของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหตุแบบนี้ต่อไปเราจะตัดเยื่อใยในชีวิตคือร่างกายที่อย่างเดียวพอตัดร่างกายได้แนละ้วก็ตัดทุกอื่นทุกอย่างได้หมดคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวัน แล้วทรัพย์สมัติทั้งหลายเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่จะมีประโยชน์สําหรับเราไม่มีอีกแล้วถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็ะจะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีทรัพย์สมัติในโลกทุกเสียงทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศน์ไว้ในมหาปฏิปทานทุกขอ้อ ว่าเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสียห,หมดละท่านร่างกายจะไม่มีการผูกพันร่างกายของเราละร่างกายเขาหมดคนอื่นที่เนี่ยเท่เราละทรัพย์สินละสินแท้หมดมีจิตกำหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของวิเิตหากว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทปฏิบัติตามประทำคำส,ององสั่งสอนอสมเด็จเระบรมาโลกเชยคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ ในไม่ช้าอารมณ์ละจนี่สุดก็จะถึงท่านนั่นคือความผู้เข้าพันิพานจะคงมีเป็นน,นวัาจาภาเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้จาก่าบรรดาแต่พระบริษัทจะนปฏิบัติได้ก็หมายความว่าท่านก็มีโอกาสจะสําเร็จมรรคผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอันนี้การเวลาที่จะแนะนํากันมันก็หมดเสร็จแล้วก็ขอจุตติไว้แต่เพียงเท่านี้